สบายดีพี่น้องทานผู้สมทุกท่านจอบบึงลาสุดพี่นอ้อง,อองเลืเ้ยงเลยอ,อยด้อีกประมาณทิศหนึ่งกาดวาเสดลงมือ้วพี่น้องเลื้ยงยรล้วทิดเขาเขาอีกประมาณ thì một, đại là P'long, thôi đó, vượtเลย, tua thùng luôn đấy P'long, lung đại thì một, đưa hướng nầm đại, thôi, thôi, đang lai là P'long đây. เ,เดือยวังไม่ได้สิน้องโอ้เด็ดปอะุ่นนะเด็ดจ่านาะดันไปนจอบบังประมาณทิศหนึ่งแล้วเก็บเกี่ยวเด้สิน้องเลย